ช่อง Richok นะครับ กราบเรียนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่ออยู่นครปฐมมาหลายสิบปีได้ได้ยัง
อืม
ถ้าเป็นเชียงใหม่เขาจะบอกว่าตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่น
อืม
เป็นดินแดนแห่งนางฟ้า
อืม
เหมือนเมืองสวรรค์
อืม
หลวงพ่อได้มาอยู่นครปฐมแม้จะห่างเมืองประมาณกี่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 กิโลครับหลวงพ่อ
ประมาณสักยี่สิบกิโลนะ
ยี่สิบกิโลจากองค์พระปฐมเจดีย์
อ่า ประมาณ
ความรู้สึกหลวงพ่ออย่างนเชียงใหม่เป็นดินแดนแห่งนางฟ้า
อ่า
นครปฐม ผมในนามคนนครปฐมแต่กำเนิด
อ่า
เผื่อคนแฟนคลับช่อง Richok คนนครปฐมฟัง คิดว่านครปฐมเป็นเมืองแห่งอะไรครับผม
อืม
ถามหลวงพ่อครับกราบนิมนต์ครับ ที่มาอยู่หลายสิบปี
นครปฐม เป็นดินแดนแห่งนักปราชญ์
ครับ
เป็นดินแดนแห่งพระเกจิคณาจารย์
ครับ
เป็นต้นกำเนิดของ องค์พระปฐมที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นคำว่านครปฐมเนี่ยก็คือ เป็นนครแห่งกำเนิดของสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่ ยิ่งใหญ่ในประเทศไทย เจดีย์ก็ยิ่งใหญ่ครูบาอาจารย์เกจิคณาจารย์ ตั้งแต่หลวงพ่อทาหลวงปู่บุญ หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อเงิน ล้วนแต่เป็นเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศทั้งนั้นเลย ดังนั้นต้นกำเนิดของนครปฐมคือเป็นต้นกำเนิดสรรพวิชาทั้งหลาย เป็นต้นกำเนิดของนักปราชญ์ทั้งหลายพระโสนะพระอุตระผู้มาเผยแพร่ในพระพุทธศาสนาก็มาเผยแพร่ที่นครปฐม เป็นปฐมเหตุแล้วก็เป็นต้นกำเนิด แล้วนครปฐมเป็นนครแห่งกำเนิดแห่งสมัยทวารวดี เป็นต้นกำเนิดของศาสนาเป็นต้นกำเนิดของของหลายๆอย่าง ดังนั้นนครปฐมคำว่าปฐมคือหนึ่ง นครที่เป็นหนึ่งหรือเป็นต้นเหตุหรือเป็น เป็นเหตุแห่งสาเหตุแห่งการเผยแพร่ธรรมเผยแผ่เป็นสาเหตุของการ ก่อสร้างวัตถุมงคลก็ดีวัตถุที่ใหญ่ยิ่งหลายทั้งปวงก็ดี ดังนั้นนครปฐมจึงเป็น สาเหตุ และก็เป็นนคร ของเหตุทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองอาตมาขอเจริญพร อืม อ่ะท่านนั้นนะ
แล้วอีกนิดนึงครับแล้ว ความที่เกิดเป็นคนนครปฐมมีพระบางรูปท่านเคยบอกไว้ว่า อ่าคนที่เกิดดินแดนที่เกี่ยวกับเจดีย์เมืองเมืองมีบุญนี้
อืม
อดีตชาติ <laughs> มีหมาเข้ามายุ่งเกี่ยว ไม่ <laughs> เป็นไรครับช่างมันช่างมัน
อืม
ก็ เมืองเมืองนี้
อืม
<laughs> ไม่ให้คุยอ่ะ <laughs> มีมีหมามารบกวน <laughs>
มาแล้วมา นมแล้ว มากินนม
ไปกินขนมไป
ไปกินนม
อ่ะ
ไปกินขนมไป
จะถามหลวงพ่อว่า
ต้องเอาเอาซองเอาซองล่อมัน
ไปเลย
ออกไปเร็วออกไปก่อนเร็ว
ไปกินนมนี่
ไปกินขนมแล้วขนมไปไปกินนู่นไปนู่นไปตามนู่นไป
ถ้าคิดถึงหลวงพ่อเนี่ยออกออกไปก่อน
ไปไปกินขนมไปเออเก่งไป
ไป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  ครับ
ไปกินขนมไปแล้วต้องไปเอาดิ
ไปเด้อ
ไปหยิบอยู่ไปอยู่อยู่หลังหลังนั่นน่ะ
ห่วงหลวงพ่อ <laughs> คิดถึงหลวงพ่อ
อืม ต้องไปไปหยิบขนมไปหยิบขนมอยู่หลังตู้อ่ะ
มา
หลังตู้นู่นอ่ะ
โดนหมามากวนอยู่นะครับ
ไปล่อมัน นี่มันนักเลง
เอานักเลงอ่ะ
อ่ามันมันต้องเอาตามใจมันอ่ะ
มันไม่ไม่ไม่กระโดดกัดคอผมเนี่ย
แต่ไม่เคยอืม พอถึงได้เวลามันจะกินขนม
อ๋อ
นี่เอาถุงเอาเอาเอาถุงนี่ล่อมัน
มา ถุงไหนครับถุงไหนครับ
นั่นน่ะถุงถุงนั่นแหละไปเดินอ่ามันมันมันอยู่ข้างอยู่อยู่ข้างหลังนี่นี่
เนี่ยนะ
ถุงขนมนะเออถุงถุงนั่นอันนั้นข้างล่างไงข้างล่าง
นี่ ข้างล่าง
อ่า นั่นไงที่เป็นซองอ่ะ
ที่เป็นสอง
นั่นน่ะซองนั่นน่ะนั่นน่ะที่จับที่มือนั่นสองเออนั่นน่ะ
เนี่ยนะอ๋อ
ไปแล้วนู่นนู่นนู่นไปไปตามไปตามไป
อ๋อ
อ่า อ่า
มีหมามารบกวน
อ่า
เหมือนมันอยากจะร่วมรายการ
อืม
ก็ แล้วคืออ่ะต่อเมื่อกี้คือที่จะถามหลวงพ่อว่า มีหลวงพ่อบางรูปที่ผมเคยเคยไปวัดแล้วก็ได้ได้ยินอ่านเจอหรือหรือท่านเล่าอะไรเงี้ยนะ
อืม
บอกคนนครปฐมเนี่ย ต้องมีบุญมากและอดีตชาติ อาจจะเคยร่วมสร้างเจดีย์หรือทำบุญเกี่ยวกับเจดีย์
อืม อืม
ชาติเนี่ยจึงมาเกิดเป็นคนนครปฐม ถ้าไม่เคยได้ทำมาก่อนเนี่ยไม่ได้มาเกิดจังหวัดนี้หรอกคิดว่าจริงหรือเปล่าครับหลวงพ่อมีความคิดเห็นยังไงครับ
อืม อืม ก็น่ามีส่วนนะ
ครับ
เคยมีส่วนก่อนที่จะมาเป็นเป็นคนกรุงเทพเกิดกรุงเทพ
ครับ
ตอนนี้เกิดกรุงเทพอยู่กรุงเทพก็เคย เคยตั้งจิตว่าเอ๊ะเราจะไปสร้างสำนักที่ไหนดี
อืม
ก็ไปเล็งดูหลายจังหวัดไปดูนครนายกบ้างอะไรโอ้โหมีน้ำตกน้ำตกอะไรเราอยากจะไปอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ ไปถามหลวงพ่อเผื่อนวัดสามบัณฑิต ท่านก็นั่งสมาธิดู
ครับ
ท่านก็บอกว่า ท่านต้องไปสร้างสำนักอยู่นครปฐม เพราะนครปฐมจะเป็น สถานที่ที่ท่านอยู่ปฏิบัติธรรมที่นั่น เราก็รับฟังไปแล้วก็เฉยๆเสร็จแล้วก็ ไปที่ พระธาตุดอยเว้าอยู่ที่เชียงแสน
ครับ
จังหวัดเชียงรายท่านมี ก็มีพระศักดิ์สิทธิ์รูปหนึ่งก็วางอยู่ที่ศาลาเขาไม่สนใจเลยว่าใครจะขโมยหรือไม่ขโมย
อืม
เป็นพระองค์หน้าตักประมาณสักเก้านิ้วหรือสิบสองนิ้วเนี่ย
ครับ
ไปจับดูก็เบาๆ จับดูก็เบาๆไม่หนักเท่าไหร่คล้ายๆศิลาแลง ก็เป็นพระเสี่ยงทาย เป็นพระเสี่ยงทาย ใครๆก็ไปเสี่ยงทายได้อาตมาก็ไปเสี่ยงทายว่า ถ้าอาตมาได้ไปสร้างสำนักอยู่ที่นครปฐมเนี่ยก็ขอให้หนักยกไม่ขึ้น
ครับ
ก็ไปจับ จับเสร็จเอ้า พระนี่ติดอยู่กับพื้นเลยไม่ แล้วทำไงก็ไม่ขึ้น ยกขึ้นมาแล้วบังคับให้ขึ้นก็ไม่ขึ้น
อืม
ก็ไปอธิษฐานกลับกันว่า ถ้าข้าพเจ้าจะไปสร้างสำนักอยู่ที่นครปฐมได้ ก็ขอให้เบา พอจับปุ๊บเบาเลย
อืม
อ๋อ อันนี้ก็เลยกลายเป็น เป็น เป็นว่า อ๋อ คือเราต้องมาสร้างสำนักอยู่นครปฐมแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยตามบอกที่ก็น่าจะถูกอยู่ว่า สมัยโบราณเนี่ย องค์พระปฐมเนี่ยจะเป็นพระที่เด่น และเป็นที่สักการะบูชาของ ท่านท้าวพญามหากษัตริย์ทั้งหลาย กษัตริย์ทั้งหลายก็ต้องมาเสด็จถวายสักการะทั้งองค์ แล้วนครปฐมก็จะมีเจดีย์มีวัดประจำทิศทั้งสี่
อืม
เป็นทิศทั้งหลายเลย ก็จะมีครูบาอาจารย์ประจำทิศทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้น ท่านก็น่าจะพูดถูกว่าว่าใครที่เคยร่วมกันสร้างเจดีย์ก็จะเป็นผู้ที่ได้มากำเนิดเกิดอยู่ที่นครปฐม หรือเหตุปัจจัยไปเกิดที่อื่นก็ดีก็ต้องย้อนกลับมาอยู่นครปฐมก็น่าจะมีผลเช่นนั้นเช่นกัน
อืม อืม
อ่า
แล้วก็จริงว่าใครจะไปอยู่ต่างประเทศจะไปได้สามีมีลูกมีอะไรก็ต้องเกี่ยวเนื่อง
อืม อืม
ในอดีตชาติไม่ว่าชาติใดชาติหนึ่ง
<laughs> ก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเหตุปัจจัยทุกชีวิตมันมีเหตุปัจจัยของเขา
ครับ
อ่า มีเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องกันมา เหมือนคนน่ะเหมือนพระต่างชาติอะดู อยู่ต่างชาติอยู่อังกฤษอยู่ออสเตรเลียอยู่ไหนสุดท้ายก็มาบวชเป็นพระไทย
ครับ
นะก็มีจิตใจเป็นคนไทยมาบวชเยอะเลยวัดป่านานาชาติเต็มไปหมดก็มีเหตุปัจจัยมา
อืม
น่าจะเป็นคนไทยมาก่อนก็ได้เป็นอะไรมาก่อน
อืม
ก็ต่างคนต่างมีภพภูมิที่เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่มามากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีอดีตที่แตกต่างกัน
อืม สุดท้ายแล้วฝากหลวงพ่อวันนี้
อืม
วันนี้วันเกิด Richok นะครับคนนครปฐม จังหวัดอื่นอย่าน้อยใจนะครับ
อืม
<laughs> ฝากหลวงพ่อพูดอะไรถึงชาวนครปฐมทุกตำบลทุกอำเภอ กราบนิมนต์เลยครับแล้วก็ฝากให้พรคนนครปฐมด้วยนะครับเชิญครับ
อืม
ที่ได้มาเกิดเมืองนี้
คือคนนครปฐมเนี่ย
ครับ
ทำอาหารอร่อย
อืม
แล้วก็ศรัทธาพระดีมาก
ครับ
ใส่บาตรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคนนครปฐมเป็นคนจิตใจที่ดีงาม แล้วเป็น เป็นนครที่ชอบสร้างวัดสร้างวา
อืม
แล้วก็มีจิตใจที่เอื้ออารีแล้วก็ ช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้ดีมาก ดังนั้นชาวนครปฐมก็ขอให้มุ่งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ขอให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ ให้ทานรักษาศีลให้ดี อย่างวัดว่าเอนเนี่ยพยายามที่มีปริวาสเนี่ยโอ้ญาติโยมไปรักษาศีลกันเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นวัดในนครปฐมจึงเป็นวัดที่เป็นวัดปฏิบัติ เป็นวัดที่มีสถานที่ปฏิบัติมากมาย
อืม
ก็ขอให้ญาติโยมจงกระทำซึ่งการให้ทานรักษาศีลให้เป็นปกติ และขอให้คนนครปฐมมีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากโรคโควิด แล้วขอให้มีสติมีสัมปชัญญะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ขอให้ทุกคนจงเจริญและรุ่งเรืองและร่ำรวยทุกๆคนเทอญ
สาธุ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับที่เมตตา
สาธุสาธุ สาธุ
มาสนทนาธรรม
ได้ได้ได้
แล้วก็ให้ของที่ระลึกที่มีคุณค่า ผมจะเก็บไว้นะครับ คงไม่ขายให้ใครนะครับ
ได้
แต่ผมจะอธิษฐานว่าขอให้ส่งผลเป็นถูกลอตเตอรี่ด้วย
ได้
<laughs> ดีไหมครับ
ได้นะได้ได้ได้ ได้เร่งลาภได้เร่งลาภได้
<laughs> เอาล่ะครับผม ครับ
ต้องอธิษฐานอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าได้ทำบุญไว้ในชาติใดภพใด
ครับ
อ่าก็ที่ยาวนานผ่านมาแล้วก็ดี ขอบุญกุศลนั้นจงเร่งรัดมาให้ข้าพเจ้าได้มีลาภในปัจจุบันได้เถิด
อืม
อย่างเงี้ยได้
ครับ ครับผม
คือถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อมแล้วก็ยังไม่พร้อมเขายังอยู่ไกลนัก ท่านก็สามารถเอา
อืม
เหมือนกับ เดือนนี้เรามีตังค์
ครับ
ใช่ไหมเดือนก่อนนู้นก็เคยมีตังค์แต่มีตังค์อยู่ในภพนู้นภูมินู้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราขอให้ท่านรวมมาอย่างเงี้ยแล้วมาให้เราได้
อืม
ท่านก็สามารถเร่งเร่งผลแห่งบุญนั้นได้
อื
ว่าเป็นธาตุของความศักดิ์สิทธิ์ไง
ม
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่กำเนิดเกิดมาแล้ว
ครับ
เราจะได้เองไม่โดยโดยโดยอัตโนมัติไม่มี มันต้องเป็นการกระทำมาใช่
ต้องเคยกระทำไว้ ครับ
แต่การกระทำนั้นหรือลาภนั้นมันอาจจะห่างไกล แต่ท่านช่วยเร่งให้มันเกิดขึ้นไวได้
อืม
นะเหมือนกัน อย่างนั้นนะเหมือนกันแต่ว่าอธิษฐานอย่างนั้น บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำมาแล้ว
อืม
ก็ขอให้เร่งลาภข้าพเจ้ารู้สึกขัดสน
ครับ
และขัดสนยากไร้เหลือเกิน ก็ขอให้มีเงินทองใช้ขอให้ถูกหวยบ้างเนี้ย
ครับ
ก็ใครอธิษฐานก็จะสำเร็จได้หมดนะ
อืม
อ่าสำเร็จได้จริงๆอ่าพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านทำได้จริงๆ
ครับ ครับ
คนเคยมาบูชาไปเนี่ย ไม่เคยถูกหวยเลยในชีวิต แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าท่านเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะงวดนี้ขอให้ถูกหวยด้วย
อืม
ก็ถูกตั้งยี่สิบใบก็มี
โอ้สาธุ
อ่ามีมีมีหลายหลายเจ้าที่อธิษฐานอย่างนั้นก็จะเห็นเห็นผลทันทีเลย
ครับ
มีบ่อยมีบ่อย
แต่ที่หลวงพ่อบอกให้ผมไปใส่กรอบทอง ใจใจผมขอไปใส่กรอบพลาสติกแทนได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าท่านโต
อ่ะ เอาเหรอครับ
พลาสติกจะแตก
ต้องต้องเป็นเป็นทองทองแท้เลยครับ
อ่าไม่เป็นทองก็เป็นเงิน เพราะว่ามันโตขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแค่พลาสติกแตกแค่เงินน่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นกรอบพลาสติกปุ๊บองค์ท่านหักเลย
โอ้
โตขึ้นได้ เพราะเขาเขาไม่ได้อยู่แบบเฉยๆเขาโต
คือใจผมคือความปลอดภัยกับชีวิต
อ่า
ผมผมกลัว อ่าพระอยู่ทองหาย ตัวตาย
ก็ได้ถ้าอ่าถ้าเห็นภัยอย่างนั้นก็ได้ได้ได้ อ่าอ่าก็ได้ไม่เป็นไรก็เรียก
อ๋อแต่แต่ว่าเป็นกรอบเงิน
อย่างน้อยก็กรอบเงินก็ยังดี เพราะกรอบเงินมันจะโตขึ้นแต่เราอย่าไปเลี่ยมตายเลี่ยมตายแล้วเขาโตขึ้น
อ๋อ ครับผมครับ
อายุน้อยร้อยล้านนะโยมอายุน้อยร้อยล้านน่ะ
ครับ
อาตมาไปเชิญลงบล็อกให้ท่านน่ะ
อ๋อ
ท่านโตอ่ะท่านเปลี่ยนนะดูเปลี่ยนกรอบนี่ต้องสี่สาห้าครั้งอ่ะ
ครับ
โตขึ้นมาก็โตขึ้นก็กรอบแตกกรอบแตก
เป็นอย่างนี้ทุกองค์เลย
ใช่เป็นทุกองค์ใช่
ในรุ่นนี้ รุ่นรุ่นอื่นเป็นไหมครับ
ก็เป็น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 เหมือนกันถ้าเขามีบุญแล้วก็เขาเกิดศรัทธาจริงๆอะนะ
อ๋อ ครับ
ใช่ก็จะแตกกรอบก็โตขึ้นแตกพระก็จะเปลี่ยนไปเพราะท่านโตขึ้นท่านมีเม็ดโผล่ขึ้นมาก็ดันพลาสติกแตก
เราต้องท่องคาถาโคนานะท่องอะไรไหมครับ
ก็ดีดีถ้าท่องได้ก็ดี
อืม
ท่องได้มันก็หมายถึงว่าเหมือนเราอาราธนาท่านทุกๆวันอ่ะ
ครับครับครับ
คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องอาราธนาอาราธนานะ
ครับ
อาราธนาแล้วเขาจะช่วยเราถ้าเราไม่อาราธนาเราเหมือนเราไม่มีปัญหาอะไร
เออถามหลวงพ่อหน่อยอันนี้เป็นเป็นเป็นหลวงปู่ทวดใช่ไหม
อ่าหลวงปู่ทวด
ไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าและคำว่าพุทธังอาราธนานัง
อ่า
ธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
อ่า อ่า
พูดสวดอย่างนี้ด้วยได้ไหม
ต้องพูดอ่าใช่ใช่ก็อยู่ในองค์องค์สามไง
ได้ไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าสามสามคำสามสามที่สามประโยคนี้ต้องท่องกับพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ใช่
อ่า
กับกับพระเกจิพระอรหันต์พระอะไรได้
ได้ได้หมดเลยใช่ใช่เพราะเรา
กับกับเหล็กไหลอย่างเดียวได้ไหมครับ
ได้ได้
ก่อนก่อนจะเอามาสวมคอ
อ่าก็แต่ของเราเราต้องมีเทเทวารัตนานัง
อ๋อ
พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังเทวานังรัตนานัง
เพิ่มอีกหนึ่ง
ที่เราอ่าเราเทวดานุสติเนี่ยพระพุทธเจ้าอย่างท่านให้ระลึกถึงคุณของเทวดาเลย
ครับ
เพราะว่าเทวดาช่วยเหลือเราได้
อืม
นะเทวานังรัตนานังก็คือผู้ที่มีหิริและความละอายแก่ใจโอตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปคือคุณธรรมของเทวดา
ครับ
เพราะฉะนั้นเทวานุสติก็เป็นกรรมฐานชนิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าให้ระลึกถึง
ครับ
ดังนั้นเจ้าธาตุของเราเนี่ยที่เราที่หลวงพ่อได้มา
อืม
หลวงพ่อได้มาด้วยการไปบอกเทพเทวดาที่รักษาธาตุศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อ่าแล้วเขาก็ให้มาพอให้มาเราระลึกถึงคุณเขา
ครับ
พอเราอาราธนาแล้วว่าของเรามีพระรัตนตรัยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวคือมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ยึดเหนี่ยวอยู่ในจิตใจอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีธาตุศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นของที่เทวดาให้มา
อืม
เราก็อาราธนาว่าพุทธังรัตนังธรรมรัตนังสังฆังรัตนังเทวานังรัตนัง
ครับ
ขอเหล่าเทพเทวดาและคุณศรีพระศรีรัตนตรัยก็ดีคุณเหล่าเทวดาก็ดีคุ้มครองปกปักรักษาข้าพเจ้า
อืม
ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้สุขสมบูรณ์ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและที่ผ่านสมบัติได้เถิด
ครับ ครับ
เราก็อธิษฐานตามดีๆแล้วก็พูดไป
ครับ
ได้ แต่ถ้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราต้องบอกเขา
อืม
นะต้องบอกเขาพอบอกเขาว่าสิ่งใดที่เรา ขัดสนยากไร้สักสิ่งใดที่เรารู้สึกขุ่นเคืองในจิตใจบีบคั้นใจเราเหลือเกินก็ขอให้ท่านช่วยปัดเป่าก็จะช่วยได้
ครับ
อ่าช่วยได้แต่ต้องบอกกล่าวนะ
แล้วแล้วจริงๆไหมที่แบบว่าสมมุติจะร้องขออะไรถ้าเฉยๆเทพก็ไม่ช่วยเพราะเพราะคุณไม่ได้ขอ
ไม่ใช่ อ่ะ อ่าก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยกรรมทายาทามีกรรมเป็นทายาท
ครับ
มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแกนแดนเกิดแดนตาย
ครับ อืม
ท่านจะไม่มาแทรกกรรมเรา
อ๋อ
อ่าเราก็ต้องทำกรรมบางคนก็มีพระอยู่ในคอ แต่ก็ยังทุกข์ยากต้องต้องลำบาก อ่าก็ยังกล่าวหาว่ามีพระก็ห้อยไปหนักคอมันไม่เห็นช่วยอะไรเลย
อืม
ทั้งทั้งตัวเองอ่ะมีพระอยู่แต่ไม่เคยบอกท่านว่า
อื
ข้าพเจ้าเป็นทุกข์ร้อนอย่างนี้อะไรอย่างนี้เอาความรู้สึกของคน
ม ครับ
ที่ต้องรู้เองไง
อืม
ใช่ไหมเอาทำไมท่านอยู่กับคอไม่รู้หรือไงเนี่ยเห็นทุกวันเนี่ยว่าเราเนี่ยประสบทุกข์ยากอะไรงั้นแต่หารู้ไหมว่าภายใต้ของชีวิตมนุษย์น่ะมันมีกฎแห่งกรรมบังคับอยู่
อืมอืม ครับ อืม
ท่านจะไม่มาแทรกกรรมของเราแต่เมื่อเรากำกำพระขึ้นมาแล้วพอกแล้วบอกกล่าวด้วยเจตนาที่ศรัทธาเจตนาที่หวังความช่วยเหลือเหมือนเรามีพ่อมีแม่อย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้มีพ่อมีแม่พ่อแม่ก็มีฐานะเรานี่บ้านก็ไม่ส่งรถก็ไม่มีค่าส่งข้าวก็ไม่มีจะกินไปขอพ่อแม่พ่อแม่ลูก
ครับ ครับ
ลำบากเหลือเกินแม่มีที่ไหนจะไม่ให้พ่อมีไหนไม่ให้มันลูกลำบาก
ครับ ครับ
ก็ให้ได้เพราะเป็นสายใยแห่งความผูกพันเห็นไหมแต่เราไม่พูดแล้วเขาจะรู้ไหมถ้าเราอยู่ต่างถิ่นต่างไกลอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้รู้เองนี่ไม่มี
อืม
เพราะอย่างนั้นทุกอย่างมันต้องมีเจตนาถ้าศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกเจตนาแล้วถ้าจะทำตามเจตนาถ้าไม่บอกเจตนาท่านถือว่าเราทนอยู่ได้
อืม
ท่านทนอยู่ในชีวิตได้เพราะกรรมเป็นของของตน
ครับ อืม
ใช่ไหมบางคนก็โอ้ยห้อยไปก็หนักคอไม่เห็นช่วยอะไรเลย ไม่เห็นทำอะไรได้เลยอ่า
อืม
ก็ก็ไปไปอย่างนั้นไปเพราะตัวเองความไม่เข้าใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เข้าใจเพราะท่านจะไม่มาแทรกของเรา
เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ท่านไม่เลือกใช่ไหมครับว่าคนนี้หล่อคนนี้สวยคนนี้น่ารักช่วยก่อน
อ่า อ่าต้องอ่าถ้าไม่มี
<laughs> คนนี้ขี้เลไม่ช่วยไว้ทีหลัง
อ่าท่านจะมีอคติอย่างนั้นไม่
ไม่นะครับ
อ่ามันอยู่ที่ใจที่เขาศรัทธาเป็นหลัก
อืม
คนต้องมีศรัทธาศรัทธามีปาฏิหาริย์เกิด
ครับ
อ่าถ้าศรัทธาไม่มีก็ห้อยเป็นเครื่องประดับสวยๆไปอย่างนั้นนะ
อืม
เจตนาห้อยแค่สวยเออเขาก็แค่สวยแค่นั้นเอง
ครับ
อ่าถ้าเขาไม่มีศีลมันก็ไม่ก็ก็แค่นั้นเอง
อืม
ถ้าเขาไม่เป็นคนดีก็แค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นท่าศักดิ์สิทธิ์มันเป็นท่าที่ต้องประกอบพร้อมด้วยจิตใจที่ดีงามด้วย
ครับ
อ่าและใจที่ศรัทธาด้วย คนที่ตั้งมั่นนะก็จะปลอดภัยแต่คนที่ห้อยเป็นเครื่องประดับ
อืม
ห้อยเป็นการค้าแบบห้อยพระองค์แพงๆโชว์โชว์เพื่อให้คนเห็นเห็นว่าขอซื้อแล้วได้เอากำไรอ่านั่นก็คือเขาเจตนาแค่เอาเป็นการค้า
อืม
ก็เป็นอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
นะอย่างนั้นนะเพราะเหมือน เหมือน พระที่เขาขายกันตามพระเครื่องทั้งหลายองค์ละห้าหมื่นหกหมื่น
ครับ
แค่สวยพิมพ์สวยคมเขาก็คุยกันจนแบบว่าจนได้ราคาเป็นแสนๆไป
ครับ
ก็มีคนซื้อ ซื้อเพราะความสวยไม่ได้ซื้อเพราะความศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม ครับ
สวยด้วยดังด้วยพระองค์นั้นแหละแต่ไม่รู้จะศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าช่วยเราได้หรือไม่รู้แต่ได้ค่านิยมไง
อืม อืม
ใส่กรอบทององค์นี้นะผมซื้อมาตั้งสองแสน
อืม
อ่าเนี่ยมีพื้นฐานอยู่สองแสนนะเอาวันนี้แสนห้าขายขาดทุนก็เอา
ครับ
อ่าก็ไปอย่างนั้นแล้วก็คนซื้อกันไป
อืม
แล้วคนที่ซื้อไปก็จะไปซื้อต่อก็มาขายต่อก็ก็เป็นลักษณะของความสวยกันอีก
ครับ
แต่ ในความสวยเช่นนั้นอ่ะ ในความงามของพระแต่ละองค์ที่มีราคามากมายตามค่านิยมที่คนสมมุติให้อย่างนั้นอ่ะ มันจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะคุ้มครองเราได้ไหม
อืม
ใช่ไหม คุ้มครองเราได้ไหมส่วนมากอันนั้นก็คือทำเป็นการค้า
ครับ
ทำเป็นการค้าเพราะฉะนั้นเราถ้าใจที่มีศรัทธาอยู่ในศีลธรรมจริงๆเนี่ย ไม่ไม่ต้องแพงหรอก เป็นพระที่ได้ไปแต่ใจเราศรัทธาท่านก็คุ้มครองได้
ครับ
คุ้มครองได้จริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องมีใจประกอบพร้อม
อืม
ที่ศรัทธาที่ประกอบพร้อมแล้วเราเป็นคนดีด้วยท่านจะคุ้มครอง
ครับ
นะ นะ
ก็ขอบพระคุณหลวงพ่อมาก
อ่า สาธุ
วันนี้ก็เป็นสิริมหามงคล ผมได้มาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ แม้เทวดาก็สรรเสริญว่าได้บุญมาก
อืม
ยิ่งน้อมนำไปสู่ธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม
อันนี้ผมเคยได้ยินจากเณรตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม อายุประมาณ ยี่สิบ นิดๆ ไปที่ป่าโคราช ท่านมีอภิญญาย่นระยะทางเดินในที่มืดก้อนหินเต็มเลย เดินแป๊บเดียวหายไปแล้ว อันนี้เจอกับเตือ
อืม
<laughs> แล้วท่านก็ผมก็เลยถามว่าถ้าได้คุยสนทนาธรรมดีไหม ท่านบอกว่าไม่ว่าจะอยู่ทางโลกหรือทางอะไร ถ้าโน้มเข้าสู่ธรรมะ คำสอนพระพุทธเจ้าได้บุญอันเป็นเลิศทั้งสิ้น
อืม
ครับ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับ
สาธุสาธุ
ครับ แค่นี้นะครับ
อ่าสาธุ
เดี๋ยวขอกราบหลวงพ่อ สุดท้ายก็มา เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เหล็กไหล แล้วก็ มาเช่าบูชาวัตถุมงคลเหล็กไหลของหลวงพ่อที่สำนักป่าพระธรรมญาณมุนีได้นะครับ ผมมาหลายปีก็เช่าบ้างได้ได้ได้จากความเมตตาหลวงพ่อก็มากเพราะมาช่วยงานบุญ เมื่อก่อนก็คิดว่าเอ๊ะหนักเนาะ <laughs> แต่พอดูโอ้มีความสวยงามทางศิลปะด้วย
อืม
แล้วห้อยทีไรรู้สึกอบอุ่นใจ แล้วมีบางอย่างเคยไปเชียงใหม่ คิดว่าเกี่ยวกับของหลวงพ่อนะ ผมผมก็พกพกเหล็กไหล
อืม
จำไม่ได้รุ่นไหน ผมจะไปเหยียบตะปูเนี่ย มีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ มาบอกว่าอย่าเหยียบ ผมนึกถึงหลวงพ่อเลยนะ
อืม
ผมอยู่เชียงใหม่อะพอผมแหวกดู โอ้โห เหยียบนี่ เรียบร้อย แต่มีบางคราวแบบไม่ทันไม่ทันที่จะยกขาออก
อืม
มันลงหว่างนิ้วเลยครับ แล้วผมก็รู้สึกเลยว่า คือ ของขลังที่หลวงพ่อเชิญมานี่ไม่ธรรมดา อันนี้ผมไม่ได้มาเชียร์หรือว่ามาเยินยอสรรเสริญนะ แล้วหลายๆคนก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ
อืม
เท่าที่ผมเคยคุยด้วยนะ ที่ได้จากหลวงพ่อไปเนี่ย ครับ ก็ครับกราบขอบคุณนะว่าเป็นบุญนะที่หลวงพ่อมาสร้างสำนักที่นครปฐม
อืม
ชาวนครปฐมอยู่ใกล้ๆนี่ อย่าใกล้เกลือกินด่างนะครับ เพราะว่าคนอื่นอยู่ต่างประเทศ อยู่อียิปต์ยังเคยมาเลยนะครับ ครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินคือหมาคิดถึงหลวงพ่อครับ <laughs> ผมไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันมากัดแน่เลย <laughs> มันบอกว่ามาเล่นกันได้ <laughs>